โอเคครับ สวัสดีครับ Bike to Daily วันนี้เดี๋ยวผมกำลังจะออกไปซื้อของกิน ซึ่งปกติแล้วผมจะใช้จักรยานทัวริ่งในการซื้อของอ่านี่ มันจะมีกระเป๋าข้างอะไรอย่างนี้ ซึ่งซื้อของอ่ะมันง่ายสะดวกคนได้เยอะ แต่คราวนี้ผมอยาก ใช้เสือหมอบบ้างอ่ะเป็นคันนี้ ซึ่งตัวช่วยในการขนของก็คือกระเป๋า จะเป็นเหลี่ยมๆนี้ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่อาหารของกิน เดี๋ยวดูซิมันจะมีอะไรขายกันบ้าง
ถามว่าทำไมเรา ไม่ใช้จักรยานทัวริ่งใส่กระเป๋าเยอะในการซื้อของ คือต้องเข้าใจว่า ในบางครั้ง เราจะไปซื้อของเนี่ยทางที่เราไปอ่ะ มันมีแต่สะพานคนข้าม มันไม่มีพวกทางม้าลาย ให้จักรยานเข็นข้ามได้ ซึ่งถ้าเอาทัวริ่งไปอ่ะ เราจะยกจักรยานข้ามไม่ได้เพราะว่ามันหนัก แต่ใครถ้าใครยกได้ก็ยกนะอ่ะ ซึ่งผมเคยยกแล้วแต่ว่าไม่ไหวหนักเหลือเกิน ผมจึงเรียกว่า ถ้าเราอยากถ้าอยากได้ความคล่องตัวเนี่ย ผมใช้เสือหมอบเนี่ย gravel bike ก็ลุยได้ครับ อย่างครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกัน ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรดี บางทีเราเจอรถจอดอยู่ข้างหน้า เราก็ต้องเบี่ยงครับ แต่เราก็ ต้องขอทางรถหลังด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราจะจะเลี้ยวตัดหน้าเขา การออกจากบ้านแต่ละครั้งอ่ะ ต้องใส่หน้ากาก แต่บางครั้งในการปั่นจักรยานเนี่ย มันทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นปั่นใกล้ๆเนี่ยก็ใส่ก็ดีครับ กันฝุ่นกันอะไรด้วยแต่ถ้าปั่นไกลๆเนี่ยอย่าใส่เลยเหนื่อย อันตรายกับเราด้วย เดี๋ยวเราก็ข้ามทางม้าลายกัน ก็คือมันจะปลอดภัยสำหรับเราด้วยครับจักรยานของเราคนเดินถนน เรียกจอด โอเค เราซื้อซูชิเสร็จแล้ว เราก็กลับบ้านกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งนี้สวัสดีครับ